หนุ่มสั่งอาหารเจอคุณลุงมาส่ง เห็นของในถุงที่ถือมา เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า คุณลุงสู้ชีวิตถุงพลาสติกในมือ คือถุงเก็บเงินทอน แกมาส่งตามหมุดไม่เจอ ไม่ใช่ปัญหา ผมขับออกมาเอาเองได้ครับ ลุงขอโทษว่าอย่าไปรายงานในระบบนะ ผมกดให้5ดาวเลย คุณลุงสู้ชีวิต ขับถึงตีหนึ่งทุกวัน ขอให้เจอลูกค้าใจดีๆกับลุงทุกออเดอร์นะครับ สู้ๆนะครับ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเช่น สู้ๆนะคะลุง พี่น่ารักมากเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ขอบคุณที่น่ารักกับคุณลุงนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไรเดอร์น่าสงสารก็คือ เขาทำงานหาเงินจริงๆไม่เกี่ยงเลย คนแบบนี้ต้องให้กำลังใจเยอะๆ พวกขั้นเทพก็เรื่องเยอะบ่นดีๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ผมเคยเจอลุงครับตอนนั้นไม่มีใครรับออเดอร์เลย มีลุงคนเดียวที่รับ ผมเลยให้ลุงแกไป100ลุงแกบอกว่าวันนี้เหนื่อยมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ